กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อ่ะน้องแนนนะ มื้อนี้นะครับ ผมกับน้องแนนนะครับมื้อนี้กะสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามกันต่อนะครับ มาขอโชคลาภกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานบ้านเกิดนะครับ เดี๋ยวไปขอโชคลาภกัน โอ้ เอาน้องแนน
มื้อนี้น้องแนนลองให้พ่อขอเลขธูปเดี๋ยวน้องแนนจะจุดเดี๋ยวน้องแนนจะขอเลขเซียมซี
ปิงปองเด้
โอ้เลขปิงปองน้องแนนบอก
พ่อจะล้วงปิงปองบ่
ให้พ่อขอเลขธูปลองเปลี่ยนกันกับพ่อลองให้พ่อขอเลขธูปน้องแนนจะมาจับเลขปิงปอง
งวดที่แล้วน้องแนนก็จับเลขปิงปองนี่ล่ะ แม่นบ่แม่นขอทั้งปิงปองทั้งเลขธูป
แต่ว่างวดก่อนน้องแนนขอบ่แม่นบ่ล่ะตอนนี้น้องแนนสิเปลี่ยนให้พ่อขอบ้าง
ได้จังซั่นก็ให้พ่อจับปิงปอง แนนจุดเลขธูปแม่นบ่
น้องแนนสิจับเลขปิงปอง
อ๋อ
เพราะว่าน้องแนนย่างตรงดิ่งมากเหมือน
อ๋อ
อยากโดนใจให้มาปิงปอง
โอเค
นับเลยแล้วให้พ่อจุดเลขธูป
ได้ช่องอำพลจะขอเลขธูปน้องแนนจะล้วงปิงปองนำโชคนะครับเดี๋ยวมาบอกกล่าวคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกันนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับ สมัยคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ มาขอกันสดๆเลยที่หน้าศาลคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ช่วงนี้มาขอคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานทุกงวดเลยครับ ทุกคลิปนะครับ ก็เพื่อหวังว่าจะได้เลขเด็ดตรงๆเต็มๆนะครับ ไปฝาก FC อีกนะครับ
สาธุจ้ะพ่อ
สาธุเด้อคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานบ้านเกิด ตั้งใจเดินทางเพื่อมาขอพึ่งใบบุญพึ่งบารมี อยากจะมาขอเลขเด็ด จากคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานโดยผ่านทางปิงปองหรือเลขธูปขอให้มาขอครั้งนี้ ให้เข้าเลขท้ายรางวัลที่1งวดของ16ธันวาคม ปี 2566 จะปีใหม่แม่จะปีใหม่แล้ว FC หลายๆท่านก็ยังลำบากอยู่งวดนี้ก็ยังหวังทุกๆครั้งที่มาขอนี่หวังตลอดเลย ว่าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่จะมอบโชคลาภให้งวดนี้ก็เช่นกัน ขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานได้โปรดเมตตา มอบโชคลาภให้3ตัวตรงๆ3ตัวท้ายของรางวัลที่1ขอให้มาตรงๆเต็มๆเด้อ16ธันวาคม66ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ FC ทุกๆท่านเพิ่นได้มีโชคลาภกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานไปนำกัน สาธุ นะครับ งวดนี้นะครับ ช่องพ้นจะขอเป็นเลขธูปน้องแนนจะล้วงปิงปองเนาะ
แม่น
สาธุเด้อคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ขอให้เลขธูปอันเป็นมงคลนี้เด้งออกมาให้คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานหยิบจุดให้ได้3ตัวตรงๆ3ตัวท้ายของรางวัลที่1งวดของวันที่16 ธันวาคม 66ขอให้ FC ได้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่กับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานตรงๆเด้อสาธุนะครับได้ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
พ่อปักเลขธูปแล้วธูปดับเลย
เทียน
เทียนดับเลย
โอเคเดี๋ยวให้น้องแนนล้วงปิงปองนะครับท่านผู้ชมปิงปองนี่แม่นได้น้องแนนตั้งใจล้วงดีๆแม่ฮันนี่เพิ่นให้อีหลีลูกแรกนะครับ
ปิงปองลูกแรกได้หมายเลข2จ้ะ
หมายเลข2นะครับ
หมายเลข2
ลูกแรกนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคน้องแนน
ปิงปองลูกที่2ได้หมายเลข5จ้ะหมายเลข 5 25จ้ะ
หมายเลข 5 อ๋อ2หามาแล้ว
ปิงปองลูกที่3
ฮะ
ได้หมายเลข2จ้ะ252
252 นะครับ
252 252เป็นเลขปิงปองของงวดที่16 ธันวาคม 2566เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเลยจ้ะ
อ่ะโอเคขอให้ FC ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ
252
อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ FC นะครับอธิษฐานนะครับขอโชคลาภนะครับกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับซึ่งข้างในจะเป็นนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระดูกของเพิ่นนะครับซึ่งอยู่ข้างภายในศาลนะครับท่านผู้ชมนะครับจะเป็นเงาจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็คือเป็นชุดที่เพิ่นใส่นะครับสมัยยังมีชีวิตอยู่นะครับใส่ทำการแสดงอิหยังของแม่
ดอกไม้ปลิวไปข้างหลังอีกแล้วนะ
อ๋อเป็นดอกไม้สีแดง
มันก็เลยไปเอา
เอามาวางไว้นี่โอเค นะครับ เอาน้องแนน พ่อเห็นเลขชุดเกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วน้องแนน
อยู่ไส
นั่นน่ะนะ 550เดี๋ยวเด้อ อุ้ยอยู่ข้างในนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อ นี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานมา
อยู่ฝั่งดอกไม้พอดีจ้ะพ่อ
แมน คือสังเกตดีๆนะครับ เพิ่นจะให้นะครับ เป็นเลขอยู่ชุดโอ้น้องแนนจังได๋สิเห็นเนาะ เดี๋ยวเด้อ น้องแนนเห็นบ่50
อ๋อเลขชุด550น่ะ
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม
เป็นภาพสะท้อนไหมจ๊ะพ่อ
บ่สามารถเห็นได้แล้วนะครับท่านผู้ชม 550
เห็นได้บ่ล่ะ พ่อ ตัวนี้ก็เห็นได้จ้ะพ่อลองมาใส่นี่
บ่เห็นน้องแนน เดี๋ยวเด้อ
นี่ข้างล่างนี่
บ่เห็น
บ่เห็นนะลาย
เอ๊ะมันนี่กล้องเป็นจังไดดอกเป็นลายๆ เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม กล้องเป็นมั่วๆนะน้องแนน
กล้องบ่ทันโฟกัสนะ เอ๊ะ550ดอกไม้สีแดงก็หล่นทาง
เดี๋ยวเด้อครับท่านผู้ชม เอ๊ะจังไดสิเห็นน้องแนน เออ ยกแขนขึ้นอีกหน่อย
นี่นี่เดี๋ยวพ่อเห็นนะ
นี่เดี๋ยวผมจะขยายให้เบิ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ได้โชคแล้วครับ คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้เห็นแล้วครับ ปกติบ่เห็นง่ายๆนะครับ550นะครับ นี่แหละผมถึงบอกว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชุดคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ550นะครับ ท่านไหนที่ได้เห็นคลิปนี้จะต้องโชคดีแน่นอนนะครับ กับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ เดี๋ยวดูกันชัดๆเลยอู้หนุ่มแน่น นี่แหละแม่ฮันนี่เวลาเพิ่นให้โชคเพิ่นจะให้แบบนี้แหละครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเมื่อกี้ที่ว่าน้องแนนว่าเห็นดอกไม้สีแดงอยู่ทางนั้น
เนี่ย
อยู่ทางชุดพอดีตัวนี้จ้ะ
แม่น550ดูชัดๆนะครับ เลขขึ้นชุด คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ โอ้โหชัดเจนเลย นะครับ ใครท่านไหนที่ได้ดูคลิปนี้จะต้องโชคดีแน่นอนนะครับ นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่เฮ็ดให้เห็นตลอด
เพราะว่าตู้นี้เพิ่นล็อกไว้แต่บ่สามารถเข้าไปได้
แม่น ไม่สามารถเปิดดูได้นะครับ550นะครับท่านผู้ชม ดูกันชัดๆเลย นะครับ ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดี 550นะครับ เป็นเลขมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เลขขึ้นชุด คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานซึ่งอยู่ด้านในนะครับ ถ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นบ่อยากให้จะให้โชคนี่บ่เห็นง่ายๆเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหนะครับ
50นี่ชัดมากเลยจ้ะ
นี่แหละคือปาฏิหาริย์นะครับ ทุกๆครั้งมาจะต้องเกิดปาฏิหาริย์กับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ให้ FC ได้เห็นนำ นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ โอ้โหผมยังตกใจเลยขนลุกน้องแนน เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเค ชัดเจน
โอเค
นะครับ เห็น550นะครับ ที่ชุดไทยนะครับ ของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานงวดนี้ เห็นโดยบังเอิญหรือว่าคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานตั้งใจจะให้เห็นนะครับ550เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูป
เลขธูปข้างบนนี่น้องแนนบ่มั่นใจว่าเป็นเลข5 หรือเลข3เนี่ยคล้ายๆคลับคลา
น้องแนน เลข เอ๊ะเป็นเลขนี่อย่างไรน้องแนนเลข5เลยน้องแนน เลข3แต่ว่าเป็นแบบนั้น
เดี๋ยวลองลุ้น
เลข 5เลข5เฉียงเฉียงเหมือนกันนะ แล้วก็มีเลขที่ขาดหายไปคือ565เลขตรงกันเลยน้องแนนตรงกับที่ชุดคุณแม่ในสีสารเลย
อืม
ปกติมาขอโชคนกบ่ฮ้องเนาะมื้อนี้คือฮ้องแต่หรือว่าเพิ่น ดีใจนำหรือแม่ฮันนี่สิให้โชคงวดนี้
เพราะว่า
นกฮ้องหากันเลยนะครับท่านผู้ชม เอ้าน้องแนน
น้องแนนว่าเลข3ว่าจ้ะพ่อ
บ่แม่นเลขขาดหายไปเฮาก็เห็นตามที่เหลืออยู่นี่แหล้ว ก็คือ 565
เอาสิแล้วแต่ บุญของ FC นำก็ได้จ้ะเพราะว่าน้องเพราะว่าเลขข้างบนขาดหายนี่น้องแนนก็
แม่น
เบิ่งบ่ออกว่าตัวใดอาจจะทั้งเลข3หรือเลข5ได้เบิดเด้จ้ะตัวนี้ แล้วแต่บุญของ FC จ้ะ
แต่ว่า 65นี่ชัดเจนเนาะ
แม่น 65นี่ชัดมากจ้ะ65หรือ95ก็ได้เด้จ้ะ6กับ9ตัวเดียวกัน เลขธูปอาจจะเป็น365หรือ565ก็ได้เด้จ้ะ จ้ะ365หรือ565ก็ได้จ้ะ นะจ๊ะพ่อตามนี้
แต่ว่าเลขก็ขาดหายไปเนาะ
ก็ได้นะจ๊ะพ่อ ส่วนเลขปิงปองนะจ๊ะน้องแนนล้วงได้252 252เป็นเลขปิงปองของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวด16 พฤศจิกายน16 ธันวาคม 2566เด้อจ้ะ
565 อ๋อ
หรือ 365ก็ได้เด้อจ้ะพ่อ
คุณพิสมัยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ565 ครับ
แต่ว่ามื้อนี้ขนคิงลุกตั้งแต่เห็นเลขชุดของแม่ฮันนี่แล้วจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นให้โชคตลอดเลยน้องแนนนะครับ อยู่ที่ว่าเฮาจะ
เอากับเพิ่นได้บ่
เอาโชคกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานได้บ่ทุกๆครั้งจะมีปาฏิหาริย์ตลอดนะครับ
แต่ว่า ต้องเท้าความจั่งซี้ก่อน คือตอนพ่อเดินขึ้นไปแม่นบ่จ้ะ ตะกี้น้องแนนกับพ่อบ่เคยสังเกตข้างล่างเลย ซึ่งแม่อาจจะบ่ให้เห็นก็ได้
แม่น
มื้อนี้น้องแนนสังเกตตอนน้องพ่อเป็นคนจุดธูปขอโชคแม่นบ่จ้ะ มื้อนี้ดอกไม้แม่ฮันนี่อยู่ทางข้างศาลหม้องที่พ่อเห็นชุด เลขชุดแม่ฮันนี่พอดี มื้อนี้บัดพอน้องแนนหยิบขึ้นมาปึ๊บพ่อก็ไปเห็นเลขอยู่ชุดแม่ฮันนี่พอดีคือ 550เนาะจ้ะ มื้อนี้น้องแนนก็เลยเหลียวข้างล่างคือ แม่บอกว่าแม่ให้แล้วเด้อจ้ะ คือเลขข้างล่างนี่คือ 199 กับ 79เนาะจ้ะพ่อ
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งในงวดที่แล้วนะ
จ้ะ แต่ซึ่งงวดนี้แม่ก็ต้องบอกว่าเหมือนแม่จะ
เหลืออยู่550เด้เลยให้เห็นเลย
ประทาน เหมือนประทานแม่นเหมือนแบบประทานโชคลาภให้ FC ให้ทุกคนที่ได้เบิ่งคลิปนี้เบิดหนี้เบิดสินเลยจ้ะน้องแนนคิดว่าจั่งใดงวดนี้แม่ก็ต้องให้เพราะว่าแม่อยากให้เห็นเลยจ้ะพ่อ
แม่น
550จ้ะ550คือเลขขึ้นชุดแม่ฮันนี่เด้อจ้ะ ส่วน565หรือ365นี่เป็นเลขธูปที่จุดขอแม่ฮันนี่เด้อจ้ะ ส่วนเลขปิงปอง252คือเลขปิงปองน้องแนนล้วง ขอโชคให้ FC อยู่ศาลแม่ฮันนี่เด้อจ้ะ เป็นงวดของ 16 ธันวาคม 2566เด้อจ้ะ เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นเด้อจ้ะ
น้องแนนอ่ะโอเคนะครับ ครบ3รอบอ่ะน้องแนนกะมื้อนี้กะมาตามกันต่อขอให้แล้วนะครับ เป็นงวดเกือบจะบอกได้ว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่น้องแนนเนาะกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ อยู่บ้านเมยก็คือบ้านเกิดก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านโชคดี
เดี๋ยวก่อนปิดคลิปน้องแนนทวนเลขให้อีกรอบหนึงก็ได้ค่ะพ่อเพราะว่า
นะ
FC บางท่านเพิ่นบอกให้สรุปให้เนาะจ้ะ
ได้ครับได้
จ้ะส่วนมื้อนี้เลขขึ้นชุดแม่ฮันนี่เด้อจ้ะ550 550คือเลขขึ้นชุดแม่ฮันนี่เด้อจ้ะส่วนเลขธูปเด้อจ้ะ365หรือ565เด้อจ้ะคือเลขธูปส่วนเลขปิงปองน้องแนนดวงได้252 252เด้อจ้ะคือเลขปิงปองของงวดวันที่16 ธันวาคม 2566 เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะจ๊ะ
โอเคน้องแนนกะโอเคนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้กะ ก็คือมาตามให้ทุกๆงวดอยู่แล้วเนาะก็หวังว่ามาครั้งนี้คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ
จ้ะ
จะเมตตาสงสารแล้วก็มอบโชคลาภให้ FC ทุกๆท่านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ งวดของวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2566 บ่ว่าจะเป็นทางเลขธูปหรือปิงปองนำโชค ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า